วันนี้พี่โดมอาจารย์และน้องหญิงเดินทางมาเพื่อแจ้งความดำเนินคดีเรื่องพรบคอมครับ มีคนใส่ร้ายเราเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ในระบบออนไลน์ในระบบสื่อโซเชียลทำให้ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง แล้วก็มีขบวนการที่จะไล่ล่าพวกเราเหมือนกับเราทำผิดร้ายแรงเนี่ยโดยที่เขาไม่เคย สืบถามข้อมูลหรือว่าได้สอบถามข้อมูลอย่างอื่นเลยครับ
ก็มีทั้งข้อข้อมูลที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงนะเจ้าคะแล้วก็คำพูดที่ทำให้เราอยู่ในสังคมได้ยากมาก เพราะตอนนี้ผู้คนประชาชนไม่ว่าเป็นไทยหรือต่างประเทศต่างเข้าใจเราผิดมากเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องหญิงท่านพี่แล้วพี่โดมก็จะมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะเจ้าค่ะสำหรับ เพจปลอมหรือการใส่ร้ายทางระบบทางคอมพิวเตอร์หรือการพูดคุกคามสิ่งต่างๆตามระบบนะเจ้าค่ะ
คือเอาทำเพจมาแล้วก็ไปใส่เรื่องที่ไม่เป็นความจริง เกี่ยวกับอาจารย์น้องหญิง
เอารูปเราไปขึ้นหน้าเพจ
แล้วก็ อ่าแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ใน YouTube แล้วก็เอามาแชร์ที่ในเพจปลอมที่เขาทำเนี่ยครับ
จนเกิดทำให้เกิดปัญหา
แล้วมีการแชร์กันในหลาย ๆ คนไปกลุ่มบุคคล หลาย ๆ คนก็คนนี้แชร์ไปหนึ่งหนึ่งแชร์ไปสองสองแชร์ไปสามสามแชร์ไปสี่สี่ห้าห้ามาหนึ่งอะไรไขว้กันอย่างนี้ตลอด
ชื่อเพจชื่ออะไรครับ
อ่า
พยาพยาธรรมเลยนะ
มีรู้สึกจำไม่ได้ว่าพญาธรรมมิกราชหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ
รากรากไม่ใช่ราก
อ่า
อืม
เขาใช้รูปภาพของเรา
พญาธรรมมิกราช ของใช่ครับ
ใช้รูปภาพของเราของอาจารย์น้องหญิงของพี่โดม
ใช่ ใช้รูปภาพ
ทั้งสามท่านเลย
ครับ
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเอา
เนี่ย
ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงมาเผยแพร่ลงในจากใน YouTube เลยก็ลงไปใน TikTok ลงไปโน่นคือทำให้มีการกระจายมีการเคลื่อนไหวเข้า
คือส่วนมากมีแต่ความเท็จ
และที่สำคัญก็เหมือนให้ข้อมูลในความเป็นเท็จเหมือนเรื่องของราพันเซลเรื่องของคอนเทนต์ที่เราทำเพื่อความสนุกสนานกับความช่วยเหลือคนที่เราช่วยเหลือโดยการสร้างพลังบวกสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนทีนี้บุคคลที่หวังที่จะทำลายชื่อเสียงแล้วก็สร้างเรื่องราวสตอรี่ที่ไม่เป็นความจริงเราก็จะมา
การช่วยเหลือคน
ดำเนินการตามกฎหมายเจ้าค่ะ
ที่รู้จักอาจารย์น้องหญิงเนี่ย
พยายามจะโทรหาคน
ใช่
เพื่อที่จะเอาไป
ใช่ครับ
ไปเป็นพรรคพวกเพื่อที่จะมาหักล้างเราให้ได้
แม้กระทั่งเรื่องไดโนเสาร์เนี่ยน้องหญิงไปสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดคลิปยังมีเลยแต่ก็มาพูดอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วบาร์บี้ราพันเซล
คือมีการจ้างวาน เนี่ย
เราทำคอนเทนต์แบบเนี้ย
ไอ้เรื่องกระดูกใน กระดูกไดโนเสาร์ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าใจนี่เราสอนการเวียนว่าย
อ๋อที่เขาพูด อ๋อ
ไอ้
ตายเกิด
ไอ้เจ็ดมันเงินกองไหนมันเขาพูดเรื่องตัวเงินหลายรอบคือตอนแรกว่ามีค่าใช้จ่ายงนอ่ามีค่าใช้จ่ายของเขาอะไรเงี้ยคือค่าใช้จ่ายใช่ป่ะค่าใช้จ่ายเนี่ยที่เขาบอกเขาเคยส่งมาว่าอาจารย์น้องหญิงอยู่ใช้จ่ายไปเกือบ
ไอ้
สองสาม ล้านเลยพอแยกค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของเขา
มันมีแต่ของเขา
ซื้อรถ ซื้อทองให้
อ่านี่จะให้ดูหลักฐาน
จุดจุดจุดเขาอะไรเงี้ย
คือไม่ใช่ของเราไง
เปลี่ยนล้อรถซื้อพรมอะไรเนี่ยครับ
ใช่แต่เขาจะมาทำเรื่องให้เหมือนว่าเราเขาเสียหายอย่างเงี้ย
แต่ว่าในช่วงที่อยู่กับเราแต่ว่านี่ครับ
สร้างบ้านก็ของเขาไหม ซื้อพรมปู ขยายห้องก็ของเขาทั้งนั้น
ซื้อรถก็ของเขา
เนี่ย ดูนี่
ใช่
ซื้อรถก็ของเขา
นะ นี่ให้ดูได้เลยนะ
นี่คืออะไร